เปิดตัวหูฟัง iSuper ใหม่ สอง รุ่น ตัวนี้ก็คือ iSuper Evo Buds Lite เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ iSuper Evo Buds ANC Lite ตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของราคาโปรโมชั่น เดี๋ยวผมจะพูดท้ายคลิปอีกที บอกได้เลยว่าราคาถูกมาก เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้กันก่อนเลย ตัวนี้คือ iSuper Evo Buds Lite นี่มาดูที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ Bluetooth ห้าจุดสาม Dynamic Driver สิบ มิล ไมโครโฟน สี่ ตัว พร้อมระบบตัดเสียง อี เอ็น ซี Game Mode ค่า Latency ต่ำ เจ็ดสิบเอ็ด millisec กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า สามารถใช้งานได้นานถึง สามสิบห้า ชั่วโมง อันนี้รวมเคสชาร์จนะ แล้วก็ touch control นี่สัมผัส smooth มาก เปิดกล่องออกมา นี่ ก็จะมีในส่วนของ User Manual นะครับ คู่มือการใช้งาน ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะ แล้วก็เป็นภาษาไทย นี่น่าใช้ไหม มีวิธีการเชื่อมต่อต่างๆ แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน iSuper Play สามารถใช้งานได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นี่ตัวหูฟังนะครับ iSuper Evo Buds Lite อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหูฟัง iSuper นะครับ สายชาร์จของเขานี่สีแดง เป็นสายชาร์จ Type C ด้านหนึ่ง ยู เอส บี C อีกด้าน ยู เอส บี เอ แล้วก็จะมีจุกหูฟังมาให้เราอีกสองไซส์ รวมที่อยู่ในเคสนี่ก็เป็นสามไซส์นะทุกคน อ่า เปิดออกมา มาดูที่รูปทรงของหูฟังกันก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นหูฟังแนว in-ear เขาจะมีเล่นขอบเป็นสีเงินแบบนี้ ทำให้ดูหรูนะทุกคน แล้วก็ดูจุกหูฟังนะครับ Dynamic Driver ของรุ่นนี้ สิบ มิล เสียงทรงพลัง รายละเอียดครบ ใช้ Moving Coil ทองแดงแท้ ให้เสียงที่เต็มอิ่มที่สุด ปรับจูนและดึงเสียงที่ดีที่สุดออกมาได้อย่างกลมกล่อม สำหรับไมค์ของรุ่นนี้จะมี สี่ ตัว ก็คือมีไมค์ข้างละ สอง ตัว เวลาที่เราใส่กับหูนี่ก็ดูสวยใช้ได้เลยนะ ดูสิ เป็นหูฟังแนวก้านสั้นนะครับ แล้วก็ touch control ก็จะอยู่ที่บริเวณนี้ touch ง่าย รูปทรงตรงนี้จะดูเรียบไปเลยนะ สวยเนาะ ดูสิ อ่า ให้ดูทั้งสองด้านเลยนะครับ แบตของหูฟังจะอยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานประมาณ หก ชั่วโมง น้ำหนักของหูฟังจะอยู่ที่ สามจุดแปด กรัม ก็ถือว่าเบามากทุกคน สามจุดแปด กรัมเองนะ แบตของเคสชาร์จจะอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานสูงสุด สามสิบห้า ชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะ นี่ แล้วก็พอร์ตชาร์จ Type C เดี๋ยวมาลองเขย่าดู อืม แม่เหล็กดีอยู่นะ ดูสิ อ่ะ อันนี้คือเขย่าแบบปกตินะ ถ้าแบบฟาดแรงๆก็หลุดเหมือนกันนะ เห็นไหม ถ้ากระแทกเนี่ยหลุด <laughs> กระแทกยังไงก็หลุดทุกคน ตัวแม่เหล็กดูดีอยู่นะครับ โอเค มาที่ iSuper Evo Buds ANC Lite ต้องบอกว่าต่างจากรุ่นเมื่อกี้ตรงที่รุ่นนี้มี เอ เอ็น ซี ด้วย ในส่วนของสเปคการใช้งาน Bluetooth ห้าจุดสาม มีระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี Dynamic Driver สิบ มิล ไมโครโฟน สี่ ตัว พร้อมระบบตัดเสียง อี เอ็น ซี ด้วย ก็คือมีทั้ง เอ เอ็น ซี แล้วก็ อี เอ็น ซี Game Mode ค่า Latency ต่ำ เจ็ดสิบเอ็ด millisec กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า แล้วก็สามารถใช้งานได้นานรวมกัน สามสิบห้า ชั่วโมง เขาก็จะมีคู่มือการใช้งานภาษาไทยเหมือนกันนะ วิธีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน iSuper Play สามารถใช้งานได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store เอาง่ายๆ Android กับ iPhone สามารถใช้งานได้ จะมีวิธีการเชื่อมต่ออะไรเนี่ย เขามีอธิบายหมดเลยนะ ตัวเคสเขาจะไม่เหมือนกันนะ นี่คือตัวเคสนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะ ตัวเคส เดี๋ยวขอดูสายชาร์จกันก่อน เขาก็จะมีสายชาร์จ Type C เส้นสีแดงเหมือนกัน แล้วก็จะมีจุกหูฟังมาให้เราอีกสองคู่ ก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก ส่วนที่อยู่กับหูฟังจะเป็นขนาดกลาง นี่นะครับ ดูสิ รูปทรงไม่เหมือนกันนะทุกคน เห็นไหม อ่า มาดูที่ตัวหูฟังกันนะครับ นี่เป็นไงบ้าง มีบอกซ้ายขวา ตัว touch control ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้ไฟแสดงสถานะ แล้วก็มีไมค์ข้างละสองตัว นี่ดูรูปทรง สเปคเหมือนกันเลยนะ Dynamic Driver สิบ มิล เอาง่ายๆเลย สเปคเหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันที่ตัวนี้มีระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี นะ ดูรูปทรง แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบลองใส่กันดูนะครับ จากที่ลองใส่ดูนะ รู้สึกว่ารุ่น เอ เอ็น ซี เนี่ย ช่องว่างตรงนี้จะห่างกว่า ตัวหูฟังก้านสั้นเหมือนกัน แบตของหูฟังจะอยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ประมาณ หก ชั่วโมง น้ำหนัก สามจุดแปด กรัม แล้วก็แบตของเคสชาร์จจะอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานรวมกันทั้งหมดนะ ประมาณ สามสิบห้า ชั่วโมง ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่สายห้อย แล้วก็พอร์ตชาร์จ Type C ไฟแสดงสถานะจะอยู่ที่ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของตัว iSuper Evo Buds ANC Lite นะครับ จุดต่างถ้าเราเข้าแอปนี่จะเห็นชัดเลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้จะมีระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี เพิ่มเข้ามา ในส่วนของรุ่น Buds Lite เนี่ยจะไม่มีระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี ในแอปนะ ด้านซ้าย Buds Lite ด้านขวา Buds ANC Lite ดู ดูเปรียบเทียบ เห็นไหม อย่างที่ผมบอกไหม ตรงนี้นะครับ ช่องว่างเขาจะห่างกว่า แต่ในส่วนของการใช้งานที่ผมไปใช้งานมานะ ผมจะบอกว่าผมชอบเสียงของรุ่น เอ เอ็น ซี มากกว่านะทุกคน รู้สึกว่าเสียงเขาจะแน่นกว่า ตัดเสียงรอบข้างเนี่ย drop ลงในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานผ่านแอปกันบ้าง มาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลย ตัวนี้คือ iSuper Evo Buds Lite พอเข้าแอปมาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีโชว์แบตของหูฟังนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็มาที่ Sound เขาจะมีให้เราปรับ preset อยู่ หก แบบ ก็จะมี Default Pop Bass Rock Soft แล้วก็ Classic เราสามารถปรับ Customize เองได้ แล้วแต่จะตั้งเลยนะ แล้วก็ save save เสร็จตั้งชื่อ นี่เห็นไหมก็จะมี preset ที่เราตั้ง แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะ ที่ระบบเขาตั้งมาให้เรากดหนึ่งครั้ง Play Pause กดสองครั้งที่ด้านขวาก็จะเป็น track ถัดไป กดสองครั้งที่ด้านซ้ายก็จะเป็น backward ก็คือ track ย้อนหลัง กดสามครั้งที่ด้านขวาเพิ่มเสียง กดสามครั้งที่ด้านซ้ายลดเสียง กดสี่ครั้งที่ด้านขวาไม่มีเอฟเฟกต์ กดสี่ครั้งที่ด้านซ้าย Game Mode ถ้ากดค้างก็จะเป็นผู้ช่วยเสียงทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือก No Touch ตรงนี้นะ ก็คือไม่สามารถกดทัชได้ แล้วก็ Game Mode นะครับ เราสามารถเปิดที่ตัวแอป หรือว่ากดที่ตัวหูฟังที่ด้านซ้าย สี่ ครั้งแบบนี้ก็ได้นะ มาดูที่ iSuper Evo Buds ANC Lite ที่หน้าแรกก็จะมีบอกแบตของหูฟังนะครับ ว่าแต่ละข้างแบตอยู่ที่เท่าไหร่ คราวนี้มาดูที่ Sound นี่ สังเกตไหม ดูที่ Sound นะครับสำหรับ อี คิว สำหรับ Preset ก็จะมีให้เราเลือก หก แบบเหมือนกัน มี Default Pop Bass Rock Soft Classic แล้วก็สามารถปรับ Customize เองได้แล้วก็ที่เพิ่มมานะครับ ก็จะมีระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี อันนี้ก็คือตัดเสียงรบกวนรอบด้านนะครับ เอาไว้สำหรับตอนที่เราดูหนังฟังเพลง หรือว่าต้องการความเป็นส่วนตัว แล้วก็จะมี Transparent ก็คือให้เสียงรอบข้างเข้ามา เราสามารถฟังเพลงไปด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วย ในส่วนของ เอ เอ็น ซี Off ตัวนี้ก็คือปิดนะครับ มาดูที่ Touch Control นะครับ Touch Control ของเขาจะอยู่ที่ตรงนี้ กดง่ายนะ มีกด หนึ่ง ครั้ง กด สอง ครั้ง กด สาม ครั้ง กด สี่ ครั้ง แล้วแต่เราจะตั้งนะ แล้วก็มีกดค้างนะครับ ในส่วนของการใช้งาน กด หนึ่ง ครั้ง Play Pause กด สอง ครั้งที่ด้านขวาเพิ่มเสียง กด สอง ครั้งที่ด้านซ้ายลดเสียง กด สาม ครั้งที่ด้านขวาระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี กด สาม ครั้งที่ด้านซ้ายผู้ช่วยเสียง กด สี่ ครั้งที่ด้านขวา No Effect กด สี่ ครั้งที่ด้านซ้าย Gaming Mode กดค้างไว้ที่ด้านขวาจะเป็น Skip Track Forward กดค้างไว้ที่ด้านซ้ายจะเป็น Skip Track Backward เดี๋ยวไปทดสอบในส่วนของ Game Mode กันต่อเลย โปรโมชั่นราคาพิเศษของหูฟัง iSuper Evo Buds Lite ราคาหลังหักโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท สำหรับหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Lite ราคาหลังหักโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจหูฟังทั้งสองรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ